เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆเสมอๆเนี่ยสังขารที่เรามันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็ดับไป ผุดขึ้นมาเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็ดับไปอันนี้คือมันดับทุกข์ได้ดับเล็กดับน้อยไปเรื่อยๆก่อนสักพักมันจะเป็นดับใหญ่นะคะมันจะเกิดดับใหญ่หรือเกิดนิโรธนิโรธะขึ้นมานะคะสลบดับตายไปแล้วก็ ช่วงที่มันสลบดับตายมันก็จะทำกระบวนการอะไรของมันนะคะจิตมันจะทำงานเองเราไม่ต้องไปรู้เหตุรู้ผลนะคะ ทีนี้มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นคนใหม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเราจะอิสระจากทุกข์ทันทีเลยนะคะ นะเมื่อเราปฏิบัติอานาปานสตินี่เราจะเห็นทุกข์ก่อนนะคะพอเห็นทุกข์เนี่ยความเจ็บปวดรวดร้าวความเสียดแทงความบีบคั้นทั้งกายและใจจากนั้นนะเห็นต้นตอของทุกข์นี่คือความคิดสมุทัยนี่เป็นต้นตอของเป็นตัณหาความทะยานอยากความปฏิฆะขัดเคืองอะไรทั้งหลายเป็นความคิด จากนั้นความคิดก็จะดับไปเปลี่ยนแปลงไปนะคะวิตกวิจารนะคะพอวิตกเสร็จแล้ววิจารก็คือความคิดที่ฟุ้งซ่านก็จะเริ่มสงบระงับลงนะคะระงับลงจากนั้นจะเกิดปีตินะคะปีติความคิด ซาบซ่านสงบสุขน้ำหูน้ำตาไหลตัวพองตัวใหญ่ตัวเบา ตัวสว่างแล้วก็มีแสงนีออนอยู่ข้างในบางทีเหมือนดวงอาทิตย์มาอยู่ตรงบนหัวเลยนะคะสว่างจ้าเลยหลับตาอยู่นะสว่างหมดเลยเห็นหมดเลยนี่นะ มันเป็นสภาวะธรรมนะคะใหม่ๆไปเริ่มปฏิบัติมันจะเกิดวิตกก่อนฟุ้งซ่านเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวทั้งหลายจากนั้นมันจะเริ่มสงบลงสงบลงก็เป็นวิจารนะคะสงบ จากนั้นมันเกิดปิติปิติเนี่ยเกิดเป็นอย่างเงี้ยนะคะมีมากมายหลายปิตินะคะตัวโยกตัวคอนมีขนลุกขนพองมีน้ำหูน้ำตาไหลมีตัวเบากายเบาอยากจะเหาะได้ปิติแล้วก็เกิดความสุขสงบนะคะสุขใครที่ติดอยู่ตรงนั้นนะติดอยู่ปิติสุขสงบระงับเนี่ยมันจะดิ่งมันจะดับหลับไหลอยู่ในนั้นในฌานเลยนะเขาเรียกเข้าฌานนะคะเนี่ยพวกฤาษีนะคะพวกที่เข้าฌานนะเข้าฌานสมาบัติอะไรเนี่ยมันจะไปดิ่งไปหลับไปสงบเข้าสู่ในพรหม รูปพรหมไปนะคะจะไม่มีสติกับลมหายใจละไม่รู้กายไม่รู้ใจละขณะนี้นะคะหลับไปเลยอยู่ในภวังคจิตไปเลยฝันไปคิดอะไรมันก็จะเห็นนั่นคิดเรื่องเทวดาก็จะเห็นเทวดามาคิดเรื่องนรกมันก็จะเห็นนรก คิดเรื่องกินก็จะเห็นอาหารลอยมานะคะอ้าปากงับก็มีนะคะคิดเรื่องโกรธมันก็จะผุดขึ้นมานะคะเป็นความโกรธเนี่ยขณะที่เรา หลับไหลไปเนี่ยนะมันจะมีอะไรผุดขึ้นมาเป็นนิมิตนะคะ ทั้งนิมิตดีทั้งนิมิตชั่วทั้งนิมิตไม่ดีไม่ชั่วทั้งนิมิตทางจิตทางใจทั้งนิมิตทางกาย นี่แหละถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะอินเข้าไปในฌานเขาเรียกว่าเข้าฌานทำให้เสียเวลามันจะกลายเป็นฤาษีอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นพรหมอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นอรูปพรหมจะไม่ตื่นเบิกบานละทีนี้เราต้องรีบถ้าเรา วิตกวิจารปิติสุขแล้วเราลองรีบกลับมาที่ลมนะ สูดลมเข้าแรงๆก็กระแทกออกมาก่อน สูดลมเข้าแรงๆกระแทกเพื่อไปกวน สติสัมปชัญญะให้ตื่นขึ้นมาใหม่นะคะให้รู้เบิกบานขึ้นมาใหม่ กวนขึ้นมากวนขึ้นมาหายใจแรงๆ ถ้าเอาไม่อยู่อั้นเลยเนี่ยนะคะกลั้นลมหายใจเลย เนี่ยสักพักเนี่ยมันจะมาเลยสติจะมาเลยนะคะจะตื่นขึ้นมาเลยทีนี้ก็ดูกับลมหายใจตามปกติใช้ลมธรรมชาตินะคะหายใจธรรมดาปกติก็สังเกตไป สังเกตเวทนาตามศีรษะตามใบหน้าตามร่างกายคอมาถึงไหล่ซ้ายไหล่ขวาลำตัวล่าลำตัวหลังข้างในข้างนอกสังเกตไปถึงปลายเท้าสังเกตเวทนาหรือความรู้สึกนะอย่าไปดูรูปร่างนะอย่าไปดูว่าเป็นกระดูกเป็นเนื้อเป็นหนังอะไรไม่ใช่นะให้ไปดูเวทนาหรือความรู้สึกว่ามันมีสภาวะเป็นยังไงร้อนแข็งเย็นอ่อนหรือว่ามันเป็นอึดอัดขัดเคืองอันนี้ให้ไปดูตรงนี้ให้มันดูว่ามันบีบคั้นไหมนะคะมันร้อนมันเจ็บมันปวดไม่เสียแทงตรงนี้แหละให้ไปดูตรงนี้นะให้ไปเฝ้าสังเกตตั้งแต่ สังเกตเวทนาหรือความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะจากศีรษะถึงปลายเท้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากนั้น เราก็จะ สิ่งที่มันอัดอั้นในใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากระดับไป เกิดขึ้นมากระดับไปทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นมากระดับไปแม้แต่สุขมันจะเกิดขึ้นมากระดับไปนะคะเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก เมื่อมันหมดแล้วนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะเบากายเบาใจจะเกิดคำเขาเรียกว่าสภาวะดับสังขารนะคะสังขารมโนสังขารวจีสังขารกายสังขารมันจะสงบระงับแล้วร่างกายเนี่ยจะเบาแต่รู้ตื่นเบิกบานอยู่นะ จะรู้สึกว่า มันเป็นสภาวะพังขยานน่ะภาวะพังขยานพังคะก็คือมันจะเบากายเบาใจมันจะเหมือน ตัวนี่นะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราอึดอัดขัดเคืองนะคะไปสังเกตตรงไหนก็มันไม่มีอะไรที่เป็นจุดบอดไม่เจ็บไม่ปวดไม่อึดอัดขัดเคืองเหมือนตัวเราเนี่ยเป็นอากาศนะคะเป็นเบาๆว่างๆเหมือนเป็นฟองน้ำนะคะจะบีบตรงไหนก็วาบวาบเข้าไปเนี่ยเขาเรียกสภาวะพังขยานคือมันสลายสังขารออกหมดละ ทีนี้สลายสังขารนี่ต้องทำให้เกิดบ่อยๆนะก็คืออยู่กับอานาไปเรื่อยๆอยู่กับอานาปานสติไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิด ภาวะพังขยาน สภาวะพังขยานมันเป็นการคลีนอนุสัยกิเลสให้มันหมดไปทีละชั้นทีละชั้นนะ ชั้นหนึ่งหมดไปชั้นสองหมดไปชั้นสามหมดไปนะคะอย่างนี้ทำเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าเราทำไปณเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะเกิด อาการดับใหญ่จิตรวมใหญ่สรุปดับ ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อันนี้ละจิตเปลี่ยนละเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเป็นคนใหม่เพราะว่ามัน safety cut มันตัด บางคนก็จะเกิดสภาวะอย่างนี้นะคะ อาจจะแวบดับไปแป๊บหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาหรือว่าอาจจะ ดับนานไปสักขณะสองขณะวินาที2วินาที3วินาทีอยู่ที่กำลังฌานของคนนั้นกำลังสติสัมปชัญญะถ้าใครสติดีมหาสตินี่นะพอดับไปนี่มันจะเห็นนะคะสติจะไปเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของขันธ์ห้านะ ของภพเนี้ยของภพที่เราเป็นมนุษย์ตรงเนี้ยเห็นการเวียนว่ายตายเกิดตั้งแต่เกิดจากนรกเข้าสู่ความเป็นมนุษย์เข้าสู่สวรรค์เข้าสู่พรหมอรูปพรหมแล้วก็หลุดออกจาก อรูปพรหมเข้าสู่ความอิสระของ จิตที่ไม่มีอะไรยึดมั่นปรุงแต่งเขาเรียกอิสระจากขันธ์ห้านี่แหละมันจะเป็นสภาวะที่กายเบา ตัวเบาแต่รู้ตื่นเบิกบานอยู่เสมอมันจะรู้สึกอิสระมาก จะรู้ถึง สภาวะ มันคือรู้แค่นั้นตรงนั้นมันจะไม่มีตัวไม่มีตนมันเป็นพลังงานนะคะเป็นพลังงานคลื่นจิตคลื่นของพลังงานที่มันรู้360องศานะมันเหมือนจะรู้360องศา มันจะเป็น สภาวะที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาตรงนั้นคิดก็ไม่ได้ นึกไม่ได้คิดไม่ได้เวทนาก็ไม่มีสัญญาอะไรก็ไม่มีดับหมดเหลือแต่พลังงาน ไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนยังไงไม่มี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงนั้นจะไม่มีเลยอยู่ในตรงขณะนั้น กายเวทนาจิตธรรมก็จะไม่มีตรงนั้นสติสัมปชัญญะอะไรตรงนั้นก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นศีลสมาธิปัญญาอะไรตรงนั้นไม่มี มีแต่ความรู้สึกว่ามันอิสระจากทุกข์แต่มันเหมือนมีชีวิตชีวานะแต่มันไม่เห็นตัวนะ มันมีความอิสระแห่งจิตมีความอิสระแห่ง มันอธิบายยากต้องไปเจอตรงนั้นจริงๆถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะทำตามที่แม่แนะนำมาเรื่อยๆตามลำดับตามลำดับตามลำดับทุกคนจะเจอสถานีก่อนนะคะเจอสถานีแห่งทุกข์ก่อนทุกข์แล้วก็เจอสถานีแห่ง สมุทัยนะเจอสถานีแห่งนิโรธนิโรธะก่อนเจอสถานีแห่งมรรค ตั้ง8ข้อ จากนั้นเราก็อนุโลมปฏิโลมไปเรื่อยๆนะคะใช้ระยะเวลานานหน่อยต้องทำต่อเนื่อง ต้องทำตามขั้นตอนตามลำดับนะคะมันจะเป็นสถานีของเราที่เราทำไป ทำอย่างนี้มันจะคลีนขยะที่อยู่ข้างในเรานะคะกิเลสอุปกิเลสอนุสัยกิเลสคลีนขึ้นมาคลีนขึ้นมาจนทำให้เราเนี่ย อิสระหลุดพ้นจากการยึดมั่นความเป็นตัวตนขณะนั้นเนี่ยสังโยชน์10ไม่มีเลยมันจะหายออกจากจิตจากใจเราไปเลยไม่มี นะคะไม่ได้ตั้งใจที่จะตัดสังโยชน์แต่มันหมดไปเองเพราะว่าเราอยู่กับลมลมหายใจเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ไปกวนอนุสัยกิเลสอนุสัยกิเลสเนี่ยที่ทำให้เราไปผุดไปเกิด ที่ทำให้เราโกรธหงุดหงิดขัดเคืองทำให้เรารู้สึกน้อยใจผิดหวังเศร้าใจ เกิดอะไรสภาวะเวทนาทุกข์ในบีบคั้นในแต่ละวันเนี่ยเพราะอนุสัยกิเลสที่มันอยู่ข้างในเนี่ย พอดีลมเนี่ยมันไปกวนอนุสัยกิเลส ให้อนุสัยตัวนี้ผุดขึ้นมาเป็นความร้อนเป็นพลังงาน ออกมาตามผิวกายออกมาตามร่างกายแล้วก็ดับไป นี่นะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ มันการทำงานของลมเนี่ยเป็นอย่างนี้ถ้าเราอยู่กับลมเป็นประจำเป็นประจำเนี่ยอนุสัยกิเลสทั้งหลายอาสวะกิเลสอุปกิเลสอทินวกิเลสอะไรทั้งหลังที่มันแอบซ่อนอยู่นอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึกนี่นะมันจะผุดขึ้นมาเป็นพลังงานเป็นความร้อนแล้วก็ดับไป เป็นพลังงานเป็นความร้อนแล้วก็ดับไปเป็นเวทนาเป็นทุกขเวทนาสุขเวทนาแล้วดับไปมันเป็นทางอย่างนี้นะคะนี่การทำงานของลมหายใจ นะเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ชมอยู่หรือว่ามาชมทีหลังอะไรก็แล้วแต่ นะลองปฏิบัติตามดูนะคะที่แม่พูดนะคะตรงนี้นะอาศัยประสบการณ์และเราฝึกเราหัดมานะคะเราฟังมาแล้วเราเข้าใจแล้วแล้วก็เอามาโยนิโสว่าอ๋อมันน่าปฏิบัติตามพอเราปฏิบัติตามแล้วเนี่ย เราก็ ลงมือทำแล้วมันเห็นผลนะคะมันเห็นทุกข์จริงๆมันเห็นสมุทัยเห็นนิโรธแล้วก็เห็นมรรคนะคะมันเกิดตรงนี้จริงๆมันผ่านอริยสัจสี่ได้นะคะแล้วเดินมรรคมีอริยมรรคมีองค์8ตามไปนะคะ พอมันถึงจุดหนึ่งจิตอิสระจากทุกข์แล้วเนี่ยเราก็เอามาอนุโลมปฏิโลมนะคะทวนว่าโอ้ ไอ้ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เนาะสมุทัยเป็นอย่างนี้นิโรธเป็นอย่างนี้มรรคเป็นอย่างนี้ทวนไปนะคะข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลายมันผุดขึ้นมาแล้วก็เอามา ทำไปพิจารณาไปดูลมไปนะคะ